สวัสดีครับผมนายรัฐภูมิ ปินะกาสัง
เข้าใจเรา
สอย1/2เลขที่
ถามกูว่ามันดีแบบเราไป
14 มาสอบไฮดรอลิก3ครับ
กูว่าตอนเรียนมันเป็นระเบิดเรา หา
เขียว
ดีเลือดเราดีย่างของไป ไปเป็น ตีเนี่ย ตีที่กัน ก็จะค่อยไข่สาม มาซ้อน คนมาหลาย
เอาไปเลย กลับบ้าน
มาเรียนต่อ
มาหายหายแล้ว ต่อยไข่ไฟอ่ะ
เขาทำเขาบอก
ขวางหลายคนแล้ว
เดี๋ยวหาเก็บ
ขวางหลายเลย
มันสองว่าแต่จะไม่รู้ แค่ทำถึงแม่ตัวอันว่า โอเคใช่ไหม พูดได้แล้วเนาะบอกเลยเนาะ
เยี่ยม ดูนะว่า
ไม่
แม่เย็ดเย็ด
โอ้ มันรวมเลยนะ
ถามอยู่
เพื่อนอ่ะ
อยู่
การต้อง
เรียนมาเดียวนะ ครับ เราต่อมาเอาไฟจาก อันนี้ เขาว่างเลย
เรียนตื่นไป
เดี๋ยว
กลับมาแล้วบอก
หลังจากนี้ต้องออกมาใส่กัน
รู้ตัวแล้วครับไปเลย
เอาเลยเหรอ
ของพวกสอบมือไม่ว่าไปบ้านถามคุณของก็มาไป
อ่า
คุณก็ไปแล้วนี่คุณเรากลับไปแล้ว
บอก
มือหลังนี่เหมือน
มือ
ขับไปบ้างคือแบบมองที่ขาบ้าน ด้วย
ตอน
เดี๋ยววันพุธวันพุธ วันพุธสอบห้องอย่างเงี้ยเรา
เออแบบ
ย่างไปหา
วันพุธ ไม่ใช่ขับไปกัน
หรือว่า ให้ก่อน
กิน กินแล้วก็
กินสอบอีก
หรือเรื่องสอบ
คือเขียน
สอบด้วยกัน
สอบแล้ว
สอบอีก บอกมันสอบอันนี้สอบเดียวแล้วตั้งโจทย์เดียวเดียวเลย
ที่ สอบอีก เกิดเหมือนกันวันศุกร์ก่อนว่า วันศุกร์ไม่หญิงเลยครับ
เจอสายอะไร
ถ้าเวลาจะสอบว่า
ก็เราสอบ เอาสอบไม่สอบ
แม่จะเวลาสอบมีที่ สอบอยู่ที่ 40 กว่า
ว่า
สอบเขียนว่า
เอาสอบสอบ นี่อังกฤษครับเรา
นะ อังกฤษก็บ่ได้ดีอังกฤษก็บ่ทันว่าง
อย่างก่อนของมึง
มันจะไปเหรอ
มึงสอบเนี่ย
ถ้าเป็นเสียงเส้นเหลืองไฟบวกไฟลบ ถ้าคือเขาจำ
ล่างเรือ
โห กูได้ไหม
ออกจากสวิตช์ประมาณ
กูไรเนี่ย
B0
เออมึงไหนเลย
B0
พอถึงเรื่อง
มัง
B0 A0
แม่ง
ออกจาก B0 เข้า
ไม่ขายไฟฟ้า
คอยเจอมันคอยแบบ K2 เนี่ย อันนี้ที่เกิดเลยมีที่สอง K2 K1 เนี่ยออกจาก K2 แบบปิดแต่หน้าของไฟมันเพื่อแล้วไฟมัน
อันนี้ก็แบบ อันนี้
สอง มา K1 K1 ออกจาก K1 เลยมา ไฟอย่างเลย ไฟ
อันนี้ อันตัดนี่เลยไป
ถือวอร์มคิดว่ามันถือ
สี่เหลี่ยมไฟ
เปิดไหม
ไฟ 1.2
เปิดไฟ
ไฟ 1.2 2.2
เออที่ผ่าน
เช่น
อากาศปิดแล้ว ปิดไว้
แม่ง
ปิดแล้ว
ว่าอยากจะว่า อะไรเนี่ยประมาณจำได้หัวมัน
ที่มันหัวใจเต้น
ออกจาก K1 ประมาณ ไว้
เขียนเลยดิ
ไว้
นี่ว่าที่เรียนไหม นี่นะกูนั่งที่ขั้นตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ย
ไปส่งไปสอบอะไรอ่ะหน้าการ
สามสองสี่สามสาย
สายไปหลบเห็นว่า
ปืน
สาย
ปืน
ไฟสอง
แดกดัก
สอบรวม
ไปไหนนะ
เออแม่ง อ๋อนี่คืออันนี้คือ
ไอ้รถจับ
เปิดเปิดข้างนี่ที่อยู่ร่วมนี่
จับได้
มีเปิด
ไม่เราต้องจำเลยว่า
แต่ไอ้ตัวนี้นะ
อ๋อต้องจำสี่เลยจำได้เลย จำเลย แต่ว่าไม่บอกว่าไปจำ
ไอ้คิดไว้
ว่าจำ
เห็นไหมวันไหน เอาเห็น มึงอะไรเห็นนี่กัน มึงอะไรเห็นนี่
ของที่สอง
เพราะว่าแม่
ที่สองว่าไฟสอง
ที่หลังมองเนี่ยเล่นมาพอตอนนี้
เออแล้วใส่ข้อจับเขา
มึงคือจับมาเลยปัน
โอ้ยอยู่ มึงอยู่นี่อยู่เดียวคือมันอยู่ไหน
พอเสา
ไฟเมื่อ
บอก
ไฟหนึ่งคือลูกจับไฟหนึ่งคืออะไร
สอบไปไหน
ลอง
เนี่ยแต่ว่าคือห้องนี้แล้วคือเรา
มือสอบ จำได้ มันผ่านเส้นมือผ่านเส้นมือ มือคือสอบหลายแนวนะ เนาะ จีนกับสอบ สอบไหนกับสอบ
มัน
อ๋อที่ไปสอบ
ไป คือประจำ
ก็ว่างวันนี้ก็จะไปสอบนี่ก็ดี สอบอยู่ปฏิบัติ
สอบ ไม่ได้มีการ
เราว่าภายใน เดี๋ยวเรา
ข้าวสอบ เลย
เอาโมกกับปรับหลายเรื่องให้ไปสอบ
มันดีว่าที่ไปสอบที่แบบ เรามองมันห่างไป
ไปท่า
นี่ เดี๋ยวไปหาสอบไม่ใช่
ไฟ ไฟ ไฟมัน
ไปบวก
น่าจะ
ไม่ได้
ไปของสอบ สอบเลย
สอบ
สามเลยสอบเลย
เ
เพราะว่าโลกมันไปหลายๆ
เฮ้ย
สอบที่แดง
ครับ
แล้วก็ไปสอบ